สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ซึ่งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาของอร่อยๆทานกันนะคะ และวันนี้ก็อร่อยเช่นเดิมนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เราเล็งไว้นานมาก วันนี้ได้มีโอกาสได้มาทานนะคะ ซึ่งก็เป็นกระแสหลายช่องทางมากๆเลย ไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างนะคะเพื่อนๆและนี่นะคะ เราก็ได้วาร์ปมาที่หน้าร้านแล้ว ชื่อร้านว่ายำแสนวอนอ่ะ มีเพื่อนๆหลายคนในที่นี้เคยได้ยินชื่อนี้ใช่ไหมคะ และเมนูแรกเราก็นี่เลย ยำแซลมอน มาใส่ปลาร้านัวๆจานนี้แซ่บถึงใจนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบ ยำแซลมอนแบบนี้จัดเลย แซลมอนเป็นชิ้นโตๆแบบนี้กันเลยนะคะ เราเอามา เปิดต่อมรส อาหารเรียกอาหารนิดนึง และจานต่อมานะคะก็เป็น ข้าวไข่ข้น ตอนแรกก็นึกว่าสามก้อนเล็กๆนะคะ ปรากฏว่ามาจานใหญ่มากๆ นี่กินได้ทั้งสิบคนก็กินได้นะคะ และจานต่อมาก็ตามมาติดๆ นี่เป็น signature ของทางร้านเขานะคะ เป็นยำรวมทุกอย่างแล้วมีบะหมี่ที่แบบทอดแข็งอยู่ตรงกลางจานแบบนี้เลยนะคะ ชามใหญ่มาก มีทั้งแซลมอนนะ ปูอัด เนื้อกั้ง เนื้อปู เนื้อกุ้งนะคะ หมูยอ ปลากรอบ และไข่อีกนะคะ เป็นไข่แมงดา ไข่อะไรต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อนะคะ และต่อมาแบบติดๆเลยคือ เซอร์ไพรส์มากๆ คือไก่ทอดข้าวเหนียว จานใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ นี่เรามาไล่ดูมีไข่อะไรบ้าง มีไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ ไข่ปูก็มีนี่ไข่แมงดาก็มา แล้วก็มีไข่เค็ม อ่า ไข่แดงเค็มนะคะ แล้วหมึกชิ้นใหญ่มากๆละ ซึ่งทุกอย่างเราขอสั่งแบบสุกนะคะ มีแค่แซลมอนที่ไม่สุกนะคะเพื่อนๆ มีกะไส้กรอกด้วย นี่คือกั้งนะ และกั้งข้างในคือมีไข่ด้วยจ้า ไม่ได้ผ่าให้ดู เพราะว่าตอนผ่าไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามัวแต่กินเนาะ เพลิน <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆ ต้องแบ่งให้คนอื่นกินนะ คนละคำสองคำกันก็ว่ากันไป เพราะว่ามันเยอะมาก กินแทบจะไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ กุ้งก็มาแบบสดๆไซส์นี้เลยนะคะ นี่ ใครชอบยำ ใครชอบของแซ่บ ของนัว ต้องมาจัดนะคะ เซอร์ไพรส์มากๆ และบะหมี่เนี่ย คือเขาทอดให้มันตั้งได้นะ ไม่ได้มีใครมาถือไว้อย่างนี้นะ ที่นี่มีหอยด้วย นี่เห็นหอยไหมอ่า เยอะมากๆเลยจานนี้ น่าจะ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบยำหรืออาหารไซส์ยักษ์แบบนี้นะคะ ก็มาทานกันได้ และบอกก่อนว่าที่นี่เขาชามใหญ่นะคะ ต้องถามเขาดีๆว่าเราจะกินกันหมดไหมนะคะ และนี่ก็เป็นต้มยำมาหม้อหนึ่งนะคะ เป็นหม้อพอประมาณเป็นยำทะเล แซ่บๆนัวๆกันไป หาน้ำซดนิดนึง นี่จานเบลเลอร์หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่ามาแถวบางแสน แหลมแท่นนะคะ ต้องแวะร้านนี้สายยำต้องมาทาน นี่ แค่หนวดมันนะ ยังใหญ่ขนาดนี้ ถ้าตัวมันจะไปขนาดไหนนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วย แล้วคราวหน้าเจอกันใหม่